นอนนอนแล้ว เราก็นอนพี่ก็นอน
โอ้มีห้องน้ำสองห้อง และห้องเด็ก ว้าว วันนี้เป็นนอนข้างบนใช่ไหม
หนักข้างล่าง
นอนข้างบนวิ่งนอนข้างล่าง ว้าว
มีสัตว์ด้วย ให้อาหารมันไหมเอาปากกาให้อาหารเอาปากกามันไม่ใช่
มันดุหรือเปล่าไหนดุให้ดูดิ
มันไม่ใช่เสือเอามันเป็น เย้
โอเค Pluto stop
วิ่งอีกวิ่งอีก
Pluto stop อืมน้องเดินมาหามามาแล้ว เออ น้องเดินมา ห้ามจับที่ก้น ห้ามเข้าด้านหลัง กลัวอะไรอ่ะ
นั่นแหละก็ป๊าป๊าเนี่ยแหละให้
จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดูตรงนั้นได้ไหมห้องพักเปล่าไหมคะ
ได้ ครับ
เขาไปแค่
โครงการบริจาคต้นไม้
พอแล้วพอแล้วครับ
ว้า ทำโดนัท <laughs> สวยเลย แต่งโดนัทเอ๊
ไหม